สวัสดีครับ สวัสดีครับ เรามีของครับ ดูเลยครับ Sportster forty-eight ครับ ปี สองพันสิบเก้า นี่สวยๆเลยโอ้ยไฟหน้าสวยมากนะ โลโก้ยังอยู่ โช้คหน้าใสๆ ล้อหน้าสีดำสวยเลยนี่ดูครับเบาะมือครับนี่ ดูละแซนดูครับมีอะไรบ้างข้างหางสวยเด็ดกรองแต่งครับลูกเล็กกำลังสวยเลยมีผ้าคลุมกรองให้เรียบร้อยนะ เวลาขี่เจอน้ำนะกลิ้งหนีได้หมดเลยอืม นะครับท่อครับช็อตช็อตแวนแอนไฮพักเท้าซ้อนหลังเบาะเต็มสวยมากนี่ใครที่มีแม่บ้านหรือรับใครก็ได้นะครับนั่งอย่างเงี้ยไม่บ่นแน่นอนครับเด็ดจริงๆนะโช้คหลังใหญ่ๆอวบๆอะไรอวบๆนี้คนเราชอบครับอวบๆเนี่ยนะ นะคอยดีใสมากโอ้ยสวยเด็ดเครื่องยังสะอาดกริบๆเลย ดูเลขไมล์หน่อยรถปีสิบเก้านี้เลขไมล์เท่าไหร่ เลขไมล์อยู่ เจ็ดพันห้าร้อย โอ้โหถือว่าเด็ด ฟังเสียงก่อนเดี๋ยวค่อยฟังราคาราคายิ่งเด็ดกว่าเสียงอีกนะ เสียงก็เพราะคันนี้เด็ดจริงๆกับ Sportster forty-eight นะครับปี สองพันสิบเก้า กับราคาครับราคาคันนี้อยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทใครที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการจัดไฟแนนซ์หรือโทรมาสอบถามเส้นทางผมครับ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า ผมยุ้ยครับยินดีพร้อมรับสาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงท่านพร้อมจบผมพร้อมขายแล้วผมก็ขอฝากรถดีๆรถสวยๆที่ Six T.N.Shop นครปฐมแล้วผมก็ขอฝาก Sportster forty-eight ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ไว้ด้วยนะครับกับราคา ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทใครที่สนใจใครที่มองหาอยู่ผมบอกได้เลยไม่ควรพลาดคันนี้สวยเด็ดจริงๆนะครับน่าขับขี่มากๆศูนย์ดีปล่อยมือนิ่งๆเลยนะครับคันนี้นะครับ ใครที่สนใจนะผมบอกได้เลยว่าต้องรีบนะครับรีบโอนมัดจำให้เร็วจองให้ไวท่านจะได้สิทธินั้นทันทีนะครับครับผมและผมขอลาไปกับรถสวยคันนี้นะครับสวัสดีครับ